สวัสดีครับ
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 นี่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 
อะไร
เฮ้ยอย่าตามมาออกไปชู้ชู้
ออกไปออกไป ก็บอกเอ้า สามส่วนในอำเภอปาดกันเองสองคู่แล้วก็สีชมพูแล้วผมเป็นคนปาดเองเพราะว่า
เสือพี่
ให้เขาออกไปจะคุยกัน
เขาฝากโลผมว่าเขาเป็นเชเชี่ย
รู้ว่าเขาเป็นเคนเพราะว่าปาดแล้วมันเด้งเองรู้ว่ามันเป็นเคนจะจะคุยกับพี่แมวไงเมื่อกี้ นี่ไง
คาถาแยกเงาพันร่าง
กินใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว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 
เอ๊ะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยดูเสียงขำ
พี่แมวแล้วปาดผมทำไมฮัลโหล
ไม่ผมจะปาดสีแดงแต่ว่าเออสีแดงมันจุกหลบไง
ไปด้วยกันแล้วปาดผมทำไม
ปาดผิดจะดิ
พี่แมวมานี่พี่แมว
โอเคโอเคโอเคดูเรื่องดูเรื่อง
หนึ่งสองสาม
เย้ฮ่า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 เย้ฮ่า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 เย้ฮ่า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 เย้ฮ่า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  เย้ฮ่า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 
หมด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 เวลา
เอาใหม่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 
ยี่สิบวิเลยเยอะ
เอาใหม่เอาใหม่รอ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 คุณดาวรอคุณดาว
เชื่อไหมมันมีคนไปโหวตผมมันมีคนไปกดกิ่งอ่ะ
A few moments later.
ไปไปไป
ไปไปไป
ลุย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  ย่าย่าย่า
เฮ้ยปัดเรา
ย่า
お前はもう死んでいる。何？
ย่าย่า
ปัดเรา ปัดเราปัดเราปัดเรา ปัดเราหน่อยปัดเราหน่อยปัดเราหน่อย
ไม่ทันไม่ทัน
ปัดหนู
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
ปัดหนูปัดเราปัดเรา
ปัดทำไม
ทำไม
ปัดเถอะ
ปาดทำไม
อ่าปัดนะ
ครับ
ไม่ใช่แคนไม่ใช่แคนไม่ใช่แคน เป็นชันสูตรเอาลงเลย
ได้ได้
อุ้ยมี
ไปพี่แมวไป
คาถายังไงพัดล่าง ย่า
เอาแล้วมันไม่อยู่ไหนกันเนี่ย
เออว่ะเฮ้ยคนไปไหนหมด ไปไหนหมดวะ เย้ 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 อ้าว
อุ้ย
ไอ้เย้ย
เย้ หลุด
อะโด
ผมเจอศพตรงบ่อน้ำครับผมมีอะไรจะถามสีดำครับ สีดำ
ครับ
เซเลบตายยัง
คือ
เซเลบตายยัง
คือผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นนินจาผมเรียน
เซเลบ
เรียนวิชานินจามาผมมีคาถาแยกเงาพันร่าง
เซเลบตายยังอย่าเปลี่ยนเรื่อง
ไม่ไม่ก็ผมกำลังเล่าอยู่
เราเป็น
เอางี้เอางี้คนที่ตอบคำถามนี้ได้คือเสือบอก
มันเปลี่ยนเรื่องว่ะ
เสือบอกเซเลบตายยัง
ไม่พี่พี่พี่แมวพี่แมวหัวสีชมพูเหลือเป็ดเหลือเป็ดอยู่ผมกับสีเขียวเป็นเป็ดแล้วพี่เป็นกระทูคือสีชมพูเป็นโลอะไรเนี่ย เรามาสู้กันได้ไหมเรามาสู้กันว่าเอาคนเดียวไปเอาคนเดียวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสือบอก นกกระทุงมันโบดไม่ได้โว้ย
ไม่ทันแล้วพี่ผมบอด
นกกระทุงมันโหวตไม่ได้
โคตรฮาเดี๋ยวมีอะไรจะบอก ทุกคนตั้งใจฟังนะถ้าจบเกมอะตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
เป็นหรือเปล่าเราอะเป็นหรือเปล่า เฮ้ย มีคนมาแอบดู มีคนมาแอบดู
อะไรอ่ะ
ตายด้วย
แมวบอกแมวบอกนี่นี่นี่ทางนี้นี่
พี่พี่แมว
นี่นี่นี่
พี่แมวฆ่าหนูหน่อยพี่แมวฆ่าหนู
เดี๋ยวไม่ผมไม่มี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 
เนี่ยพี่ให้ระเบิดอยู่แล้วเนี่ยหนูจะ
ไม่มีไม่มี
ใคร ถ้าเรามีระเบิดทุกคนไม่ต้องหนีนะเดี๋ยวเราเจอระเบิดตัวตายหนู
กินขนมปังอยู่ลูก
ฮะ
อยากอยู่โลกนี้แล้ว
ข้างในนี่มีคนอยู่ปะเนี่ย ใช่ไหม
เก้า
ไม่มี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 
ได้ยินเสียงอยู่เนี่ย
ไม่
เฮ้ย
ลุงเสือ
มูมิน
อุ้ยไป
มูมิน
ไปแขน
มูมินลูกมูมิน เขาเป็นแคนนะดิ
มันมันคาตานะ มันคาตานะ
ฟังอยู่นะว่าเขาเป็นแคนาเดียน
โหวตเลย
ไม่มีใคร
อ่านยังไงเสือกะปิ
ใครคือกะปิ
ไม่มีใครเชื่อใจหนูเลยหรอ
ใครคือเสือกะปิ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
Yeah, boy.
เรียบร้อยพี่เออ ฮะ 何
อ้าวหวัดดี
เห็นไหม เขาจะแบบใช่
ไปละ
quest เป็ด
เฮ้ย อะไรใครทำ quest เป็ด
ใช่ไหม
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย
นี่ไง
อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำได้ไง
เขาสั่งเราอ่ะ
มีปืนได้ไง
สีแดงถ้าสีแดง
มีปืนได้ไง มีปืนได้ไง
เป็นสันเตี้ย
โอเค
มอมอหนึ่งสอง
อ้าว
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 ฉันคน
ผมบอกแล้วผมโจทย์ผมโจทย์ เออ
พี่แต่หนูเป็นสันเตี้ยจริง
โอเค
แต่หนูเป็นสัน
เอ้ย
หนูเป็นสันหนูเป็นสันเตี้ยจริง
เอ้ยเฮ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 ้ย
กินกินเข้ามา
เออแอบเฮ้ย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 
คนเป็นกระทุงหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าจะกินผมเหรอไม่ได้หรอกห้ามกินห้ามกินอย่ากินผมอย่าอย่าอย่า
แม่ง พอเป็นคนดีก็โดนปาดพอเป็นคนชั่วก็โดนปาด
เมนูอะไร
อืม
อุ้ยไม่แมวเมาอ่ะไม่แมวเมาต้องจะอีทคนอื่นอย่างเดียวเลยนะ
อ่ะเอ้ย
เออพี่ จ้องจะส
รักษาย่างรักษาย่างเฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่า อันตรายอันตรายอันตรายทำไมแถวนี้มันน่ากลัวจังเลยเราไม่ไปทำ quest กันเหรอ เฮ้ยใจเย็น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  เฮ้ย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  อย่า อย่าทำอย่างนี้เลยเชื่อผมนะปล่อยผมไปเถอะ เฮ้ย อ้า อ้า
พี่ไม่ได้ฆ่าใครเลยนะเกมที่แล้ว
เอ่ออย่างสีเหลือง
Yellow
ไม่ใช่แล้ว
เย้
อยู่กับหนู
อะไรกันวะเนี่ย
ลุงเสืออยู่กับหนูแล้วพี่กังก้าก็อยู่ใกล้ๆกัน
เป็ดสามคนเลยทั้งมุนินทั้งเสือเบาะแล้วก็กาก้าเป็ดสามคนเลย
สามคนเฉย
เออรอบนี้เป็ดสามคนนะเป็ด
ผมว่า
เผื่อใครไม่รู้
สีอะไรนี่เป็นน้องใหม่นี่น่าสงสัยนะ
แม้เราไม่ได้
โหวตเสือเบาะทันไหมวะตอนนี้
หมดแมวครับแมวเมา
โอ้โห
มุนินมุนินโหวตมุนินโธ่
ผม
จิ้มแมวเมาแล้ว
คือเป็นอะไรมากป้า
เธอก็เข้าใจ และฉันนั้นจะยอม
ต้องมาอยู่ใกล้เลยกระทวดแมวเมาหวานต้องจะฆ่าหนูอย่างเดียว แต่ตาหน้าถ้าเกิดหนูงอนอีกครั้งหนึ่งหนูออกเกมแล้วด้วยหนูไม่เล่น
ช่วยด้วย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  ช่วยด้วยใครอ่านมันวิ่งตามผมใครอ่านมันวิ่งตามผมใครอ่านมันวิ่งตามผม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยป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 าเลย เฮ้ยใจเย็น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 ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน ไม่เสียงระเบิดอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
มันต้องเป็นผมอ่ะ
อย่า
ผมโดนนะ
อย่าอย่าเข้ามา เออทำไมต้องเป็นผมอ่ะ กูก็ไม่รู้ เฮ้ย
กดกระดิ่งเลย
ใคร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 ส่งระเบิดใครส่งระเบิด
อะไรอะไร
มูนินเป็นคนส่งระเบิดใช่ไหมมูนินเป็นคนจุดระเบิด
กดกระดิ่ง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 
โอ้ยกด กด
เออผมมีอะไรจะถามครับอ่าพี่ขอโทษมูนินอ่ามูนินเซเลบตายยัง
ยังไม่ตาย
มูนินเซเลบตายเว็บไหน
เซเลบยังไม่ตายไง
เฮ้ยตายแล้ว
ขอตอบถูกไหมพี่แมวเมา
แต่เรียบตายแล้ว
อันนี้แมวตอบผิดแล้ว
เฮ้ย อ้าวแล้วเมื่อกี้อะไรมาที่ข้างจออ่ะ ไม่
พี่แมวมาดูดิพี่แมวเขาตอบว่าเซเลบตายแล้ว
โอ้ยกูเครียดว่ะ
ไม่ โอ้ยมุนินนั่นแหละ
พี่แมวเมาพี่เล่นมันเนี่ยอดีดีเซเลบตายยัง
ตายแล้วอ้าวเนี่ยตอบอย่างด้วยความมั่นใจเลย
เป็นเซเลบเนี่ยเป็นเซเลบเนี่ย
อ้าวเลอโอ้ไม่รู้ไม่รู้เลยโอ้เอ้ย โอ้เจ็บคอว่ะรอบนี้
ไม่รู้เลยว่าใช่ไหม
ใช่ดิจบแล้วเนี่ย
เห็นไหม
แต่จะแบบนะ ไป นั่งรถไฟชิว
อะไรนะพี่ เชี่ยรถไฟ
Wait a minute.
ฮัลโหลครับยืน
ๆเฮ้ย
อุ้ย
ใครโดนรถไฟทับ
โดนเหยียบตาย
เอาเหี้ยใครโดนเหยียบอะนะ
มีคนโดนรถไฟทับนะ
เหี้ยใครโดนเหยียบวะน่ะ
เออหลังรถไฟใครเขาให้มายืนกันโถ่เอ้ย
เจอที่ไหนครับคุณไข่ดาว
ผมเจออยู่ห้องข้างบนเลยห้องสีชมพูอ่ะ
ห้องไหนปะ
ห้อง security
อืมศพนี้ไม่รู้ว่าตายยังไงน่าจะศพสีเขียวอ่ะเขาโดนรถไฟทับ อยู่ๆเขาก็มายืนมึนๆอยู่บนรางรถไฟ
ใช่เหรอ
เออแล้วก็โดนรถไฟทับแบบน่าอนาถมากเลย
ผมก็อยู่ตรงรางรถไฟ
แล้วเป็นผู้สูงอายุด้วยไงโอ้เอ้ยไม่น่าเลย อดแก่ตายเลย
เขาตาบอดเขาตาบอด
เขาไม่ได้แก่หรอกเขากินข้าวติดคอหรือเปล่า
เขาโดนรถไฟทับก็บอกเขาโดนรถไฟทับ
เขาแก่ตาย
เขาน่ากินข้าวติดคอแหละ
ติดข้าวติดคอนะโอเค
ไปไป
อย่าไปนัวกันบนรถไฟแล้วกันนะ
ไปทำทำภารกิจกันก่อน
อืมรถไฟรถไฟ นี่ รอเลยรอเลย ขึ้นเลยครับนี่นั่งแถวหน้า ดูซิรอบนี้จะมีใครจะมีใครไปด้วยหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะเอ้ยมีคนมา
มาแล้วมาแล้ว
อ่า
สวัสดีครับ
เอ้ยมีคนมาไม่ทัน <laughs> อดอดเล่นอดเล่นอดเล่น
อดเล่นไปดิ
เออ เฮ้ย
เอ้า
เดี๋ยว เฮ้ย